ทุกคนทุกคนเราออกมาจากโรงแรมเมื่อกี้เราเห็นโรตีฟาริดา ซึ่งดังมากดังมากจริงๆ มีหลายสาขาในภาคใต้เนาะชลบุรีก็มีเราเห็นเมื่อกี้แล้วเราก็เดินมาตรงเนี้ยฟาริดาโรตีนะฮะแล้วก็เลี้ยวซ้ายตรงนั้นนะจะเป็น Retro Box Hotel ซึ่งเราแบบเอ้าฉันกำลังหาโรตีร้านนี้อยู่ทำไมอยู่ๆมาอยู่ตรงข้ามมาอยู่ตรงข้ามร้านที่เรากำอ๋อร้านที่เรากำลังหาอยู่ นะฮะเนี่ยค่ะฟาริดาสาขาสองนะฮะทุกคนอ๋อนี่ไงเมื่อกี้ที่เห็นแล้วก็ Retro Box อยู่ตรงนี้เลยนะฮะทุกคน เนี่ยจ้ะ เนี่ยฝรั่งมังค่ามานะคะนี่อยู่ตรงนี้ร้านใหญ่โตมโหระทึกนะฮะนี่ Retro Box ตรงนี้ นะฮะจะเป็นถนนกรมหลวงชุมพรซอยสามเข้าไปก็จะเห็นเดี๋ยวเรามาเอาชานี่ไงทุกคนฟาริดาชาโรตีนะทุกคน นะตรงถนนจากเดินตรงมาจากสถานีรถไฟนะทุกคนจ๋าเดี๋ยวเราไปไปสั่งเนาะ นี่จะทุกคนร้านพอดีกำลังจะปิดแล้วดึกแล้วไงฮะทุกคนจ๋า นะพอดีเพิ่งมาถึงนะฮะมาถึงโรงแรม Retro Box Retro เนี่ยนะฮะ Retro Retro เนี่ยนะฮะ Retro Box อยู่ตรงนี้ตรงข้ามก็จะเป็นฟาริดาโรชาโรตีทุกคน นะคะ เลิศมากนะฮะนี่จ้าฟาริดา นะ อันนี้จะมีร้านผลไม้อยู่ด้านหน้าด้วยนะทุกคน โอ้ยมีเมนูเยอะมากเลยทุกคน ฟาริดาชาโรตีเนาะชาโรสาขาหนึ่งอยู่ที่ไหนคะ สาขาหนึ่งอยู่ที่ไหนคะ มารวมกันเลยนะฮะพอพี่โทรไปไปติดที่ชลบุรีสาขาที่ชลบุรีเฉยเลยเขาบอกว่าให้โทรมาที่นี่ เพราะว่าเข้าโรงแรมอยู่แบบไม่นึกว่าจะอยู่ใกล้กับโรงแรมที่พี่พักเนี่ย Retro Box โรงแรมหรูเคยไปพักสวยมาก โรงแรมสวยมาก มีข้าวหมกด้วยใช่ไหมอยู่อยู่บนหลัง วันหลังก็มาทานข้าวหมกด้วยจากทุกคนว่าร้านน่านั่งมากดังมากทุกคน ที่คนขายก็สวยคนทำก็หล่อดูสิทุกคนเนี่ยน่ารักเนี่ย ดูเมนูเขาสิทุกคนไม่ได้เล่นๆนะทุกคนอย่า อุ้ยครบครันมืออาชีพเนี่ย ดูรู้เลยว่าแบบว่าไม่ใช่ตัว เล่นๆนะจะมีปังด้วยเครื่องดื่มเย็นก็มีทุกคน นี่จ้ะเลิศมากนะ เนี่ย เขาดูเขาทำไหมถ่ายดูเขาทำหน่อย จ้า นี่จ้ะทุกคน ยามค่ำคืนเรามาสะดึกเลยนะทุกคนข้าวหมกไก่เขาลือชื่อมากฟาริดา ใครที่เคยดูหนังละครแผ่นดินของเราเนี่ยตัวนางเอกตัวเรื่องเนี่ยจะอยู่ที่ทุ่งวัวแล่นนะฮะชุมพร นะสถานีโทรทัศน์สถานีรถไฟที่นางเอกหนีออกจากบ้านน่ะถือฉลอมนวรัตน์ยุคตนันเป็นนางเอกก็คือสถานีสะพลีจ้ะ แต่ว่าเส้นเส้นรถไฟหลักจะไม่ผ่านนะมันจะเป็นรถไฟท้องถิ่นเขาเรียกว่าสถานีสะพลีเพราะว่าที่ชุมพรเนี่ยจะมีเย็นสวี สถานีละแม อะไรประมาณนี้สถานีเอ่อหลังสวนแล้วก็สะพลีแต่ถ้าเกิดเราลงหาดใหญ่เราจะไม่มีสถานีสะพลีให้ผ่านนะมันเหมือนกับมันไม่จอดอะมันมีแต่มันไม่จอด นะฮะถ้าเกิดใครดูละครเรื่องนี้ใหม่เจริญปุระเล่นเป็นนางเอกนะเป็นภักคินีเป็นน้องสาวคนเล็กที่แย่งผัวพี่สาวก็คือนวรัตน์เล่นเป็นน้องสาวภาคเวอร์ชั่นหนังไทยเรื่องแรกปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า นะทุกคน สมบัติเมธานีเป็นพระเอกอันนี้คือโรงแรมที่เราจะพักคืนนี้นะ Retro Box ทุกคนระหว่างรอสั่งโรตีฟาริดา ชาโรตีนะฮะสาขาสองนะฮะ โอ้โหเลิศมากเลยทุกคนนั่นต้องมาชิมมากินนะทุกคนมาเที่ยวชุมพรก็ต้องพักโรงแรมที่ไม่เหมือนใครมีสระว่ายน้ำอยู่หลังห้องรวมกันชั้นสองก็สามารถกระโดดลงน้ำได้เลยสวยมากเลยทุกคนฝากตักติดตาม อี พี หนึ่งไปด้วยนะทุกคนเดี๋ยวจะงงว่าอ๋อยังไงกันในนี้ อี พี สองจ้ะทุกคนนะฮะ เนี่ยทุกคนเนี่ยดูซิหน้าตาหน้าตาดูซิร้อนๆเลยแล้วก็ชาเย็นก็อร่อยนะฮะ นี่คือเรามาช่วงปิดร้านแล้วดึกแล้วสี่ทุ่มกว่าแล้วทุกคน เพื่อเพราะว่ารถไฟมาถึงสายจ้ะทุกคนจ๋าตามกำหนดเนี่ยต้องถึงสามทุ่มแต่มาถึงตั้งเกือบสี่ทุ่มทุกคนเพื่อจะมาพัก Retro Box จ้ะ นะฮะ อ่า เรียบร้อยเดี๋ยวเราไปทานที่โรงแรมทุกคนรับนี่จะน้ำ เดี๋ยวติดตามคลิป อี พี ต่อไปจ้า นี่จ้าเราได้แล้วนะจ้าทั้งโรตีแล้วก็ชาเราก็เดินเข้า Retro Box ได้เลยจ้ะทุกคนเลิศมากโรงแรม โรงแรมอยู่ใกล้กับของกินถนนเส้นนี้นะถนนกรมหลวงชุมพรเราก็ได้เห็นแรลลี่แข่งจ้ะ อืมมีแรลลี่แข่งให้ดูกันฟรีๆเลยจ้ะทุกคนเดินข้ามมาก็จะเป็นป้าย Retro Box เห็นไหมฮะแล้วก็นั่นนะป้ายสวยๆอยู่ข้างในทุกคน เดี๋ยวจะรันยาวไปเลยนะทุกคนจ๋าก็เดินเข้ามาสิเดินเข้ามาสิทุกคน อืมสุดยอดหอมกลิ่นโรตีมัตตบะโรตีฟาริดาสูตรเฉพาะจ้ะน่าทานมากทุกคนหอมนะเนี่ยว่าจะไม่กินละมื้อค่ำนะทุกคนเดี๋ยวต้อง จัดซะหน่อยนะฮะห้องแอร์เย็นๆสระว่ายน้ำสวยๆของ Retro Box อ้ายกรี๊ดมากเลยอ่ะ แต่แล้วเราเจอโรงแรมหรูๆที่รีสอร์ทคลองสวนพลูโรงแรมแลคอนนอนบายมาเจอ Retro Box อีกกรี๊ดเลยนานๆจะเจอโรงแรมแบบว่าอย่างไปเชียงใหม่ก็จะมีเอสเทียท็อปนอสนอสวินพาราโซพวกเนี้ยอันนี้ก็เคยไปพักมาหมดแล้วก็แบบเป็นอะไรที่เอกลักษณ์แต่จะบอกให้นะที่นี่ Retro Box ก็จะเป็นเอกลักษณ์อีกแบบที่มีสระว่ายน้ำเดี๋ยวพาไปดูทุกคนอีกรอบหนึ่งนะอีกรอบหนึ่งทุกคน นี่จ้ะทุกคน Hi,
Hi.
how are you? นี่ค่ะ Retro Box.
Good.
Nice pool. This one. How long have you been here?
Yeah.
How long? For how long?
How long?
Yeah
Long year.
yeah
This is the first day,
Two days.
Okay.
and we uh, uh, going with uh, with the boat as day after tomorrow to Ko Kao
เกาะเต่า
Katao
เกาะเต่าโอเค
Kao.
Yeah.
Yeah, it look different here. It's so different. I
This is good.
yeah I like it. So so nice.
But the problem is many people are here now.
Oh yeah, many people is popular, so popular. That's why so many people are here. So yeah, I like it. Thank you. Where are you from?
Germany.
Germany. Nice country.
And you?
Thailand.
No.
Yes, Thailand. Nice. This is your first time in Thailand?
No, no. No, four, four.
So how often you stay here, you visit here?
Yeah. The third, the third time in, in Thailand.
Or third time?
Yeah.
I mean, in this hotel.
No, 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 no.
This is the first time? Okay.
Here in the south, yes. We was four years ago in Bangkok and we drive in the north to Ayutthaya and
Okay. This Ayutthaya.
River Kwai.
Ayutthaya, I, I I've been to Klong Suan Phu Resort. So so beautiful resort here.
It's nice, Ayutthaya.
คลองสวนพลู Yeah.
And
Ayutthaya and Chiang Mai.
อือ หือ
Chiang Mai.
Chiang Mai, yeah.
And, and five years ago, I was with my daughter uh, a round, a round trip from Vietnam, Cambodia, Thailand, and eight years ago, I was with my son, uh, Bangkok and Pattaya.
Oh, okay. Mm, okay. You keep traveling around. Yeah, that's good. Thank you. นี่จ้ะทุกคนห้อง ว้าว เย็นฉ่ำเลยทุกคน มีทีวีด้วยนะนี่จ้า น่ารักไหมห้อง เลิศมากอยากจะบอกนะฮะ เดี๋ยวเราดูคลิปนี้กันนะฮะแล้วมาต่อ อี พี ต่อไปนะครับ ฝากติดตามฝากกดไลค์เม้นต์มาได้นะครับ ทุกคนจะอยากให้ไปเที่ยวที่ไหนมาบอกได้เลยอยากไปกินให้กินอะไรโชว์ประมาณอย่างเงี้ย เจอกันคลิปหน้าครับ